แล้วก็อันนี้มีมัด เรียกว่าอะไรนะอันนี้
วั
อยู่ได้
ดมีพระ
มีพระแล้วก็อันนี้ไม่ใช่ที่ ข้างในถ้ำอ่ะ
พญานาค
<laughs> ที่นั่นมีอันนั้นอ่ะ
โทษทีน้องคนที่ไหนเนี่ย
ทิพย์ธรรมะค่ะ
อ๋อพูดดีเนี่ย ไหนบอกนี่ขึ้นไปข้างบนเมื่อกี้ขึ้นได้เหรอ
ขึ้นได้ แต่ไม่เข้าข้างในอ่ะกลัว
อ๋อ กลัว
<laughs> ใช่
นี่ฮะมีบันไดขึ้นไปข้างบน มีบันไดขึ้นไปข้างบนโน้นนะครับ อยู่ข้างบนอีกเป็นถ้ำ โอ้โห ต้องมุดเลยใช่ไหมครับหลวงพ่อ ต้องมุดเข้านะครับนี่ มุดเข้า นี่ โอ้โห ถ้ำ นี่ครับถ้ำ ดูข้างบนครับ หินย้อยหินงอกหินย้อย นี่ฮะ โอ้โหนี่พญานาคอยู่นี่ นี่พญานาคอยู่นี่ โอ้โหเย็นฉ่ำนะครับเย็นฉ่ำ
เขาเรียกเพลงอะไรลุงเขาเรียกเพลง
อันนี้เป็นเขาเรียกว่า
เย็นฉ่ำ
ถ้าเพลงเหนือเขาพูดว่าเจ้าตัวนางบัวคำ
นี่นะครับ นี่ไงครับเสาหิน
โอ้นางบัวคำ
ครับนางบัวคำนางบัวคำใช่ใช่ครับ
เสาหินคือเสาต้นนี้
นางบัวคำ เคยได้ยินครับ
ตรงนี้เขาเรียกเสาหินพญานาค
ไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินเลย
นางบัวคำแต่ว่า
คือเสาหินที่อยู่ตรงนี้
นางบัวคำครับ แต่รู้ชื่ออยู่อะรู้จักชื่ออยู่
อ๋อแต่เพลงนี้คือ เพราะมาก
โอ้มีถ้ำลอดเข้าไปอีก
เหรอ
ต้องลอดต้องทำตัวให้ต่ำ
เออครับ เออเพลงเหนือครับเพลงเหนือ
มาที่นี่ต้องทำตัวให้ต่ำนะครับคนสูงเนี่ย
เพลงของเหนือของพื้นบ้านเราอะ เออ
มาไม่ได้นะครับ
มีเพลงเดียวเหรอหรือมีเพลงไหนที่แบบฟังแล้วแบบเพราะ
ปู่ย่าตายายอะ
นี่ฮะ
ประทับใจเลยลุงลองโชว์สักเพลง
แล้วก็มีทางขึ้น เหมือนเป็นบันไดครับเป็นชั้นชั้นชั้น เนี่ย เป็นบันไดเลยครับมืดมืดตึ๊บเลยนะมองไม่เห็นอะไรแล้วนะ มองไม่เห็นอะไรแล้วนะครับมืดตึ๊บอยู่ข้างใน นะครับ นี่ฮะข้างบนก็เป็น ถ้ำหินย้อยนะครับ สวยงาม ตรงนี้เขาเรียกถ้ำปลานะครับเป็นที่ท่องเที่ยวแห่งหนึ่งของเชียงรายที่คนมาเที่ยวมากแล้วก็ คนชอบภูเขานะครับมันมีภูเขาหลายลูกนะครับ ลูกหนึ่งลูกสองลูกสาม ภูเขา 3-4 ลูกเนี่ยนะฮะมันเป็นภูเขาถ้ามองเป็นแบบเทือกเขานางนอนเนี่ย สามลูกนี้จะอยู่ในฐานะเป็นจมูกของนางนอนนะครับ และที่ลึกอยู่ตรงนี้ไปเนี่ยมันก็จะเป็น ถ้ำหลวงนางนอน เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็จะเป็นอีกที่หนึ่งที่คนแวะมาพัก และนี่ฮะผมนั่งอยู่กับเสียงเพลงไพเราะทีเดียว ลุงแกมานั่งดีดพิณ ขับกล่อมให้คนมองภูเขามองน้ำแล้วก็ดูธรรมชาติแล้วก็มีความสุขนะครับ มันเป็นอะไรที่เหมือนได้ผ่อนคลายนะที่เรามาในที่ที่เงียบแต่ว่ามันมีเพลงแบบนี้ นะกล่อม ไม่อึกกระทึก นะฮะนักท่องเที่ยวที่มาก็เดิน ข้ามสะพานไปไหว้พระ ไปถ้ำตรงนั้นก็จะเป็นถ้ำเยอะเลยนะฮะ ถ้ำเล็กถ้ำใหญ่นะครับ แต่ละที่ก็จะมีที่ไหว้พระมี เจดีย์มี อะไรต่างๆให้คนได้เดินดูนะครับ แต่ที่สำคัญก็พื้นที่มันมีน้ำตลอดปี น้ำตลอดปี ไม่มีแห้งนะครับ พอถึงหน้าร้อนตัวนี้จะน้ำเยอะกว่าที่อื่น หน้าฝนตัวนี้ก็อยู่ในประมาณนี้นะฮะไม่สูงไปกว่านี้ น่าจะมีที่ระบายออกนะครับแต่ที่สำคัญคือมานั่งฟังลุงแกดีดพิณ ก็เสียงแปลกๆดีนะครับเป็นเพลงประมาณว่าทางภาคเหนือพิณเหมือนกันแต่ถ้าไปเล่นทางอีสานก็อีกแบบหนึ่ง แต่ถ้ามาเล่นตรงนี้ก็จะเป็นอีกแบบหนึ่ง บรรยากาศเหมือนว่าย้อนยุคเข้าไปสู่ยุคของ ภาคเหนือ
เขาเรียกเพลงอะไรลุงเขาเรียกเพลง
อันนี้เพลงเขาเรียกว่า ถ้าเพลงเหนือเขาพูดว่าเจ้าสัวนางบัวคำ
อ๋อนางบัวคำ
ครับนางบัวคำนางบัวคำใช่ใช่ครับนางบัวคำ <laughs> เคยได้ยินครับ
อ๋อ ไม่เคยได้ยิน
ไม่เคยได้ยินเลย
นางบัวคำแต่ว่า
นางบัวคำครับแต่รู้ชื่ออยู่อะรู้จักชื่ออยู่
ลูก อ๋อแต่เพลงนี้คือ
เออ
เพราะมาก เนาะ
เหรอ
อ่าเพลงนี้เพราะมาก
เออครับครับ เออเพลงเหนือครับเพลงเหนือ
อ่าฮะ
เรื่องของเหนือของพื้นบ้านเราอะ เออ
อ๋อ
คือผู้ปู่ย่าตายายอะ
มีเพลงเดียวเหรอหรือมีเพลงไหนที่แบบฟังแล้วแบบเพราะประทับใจเลยลุงลองโชว์สักเพลงหนึ่ง
เดี๋ยว
นี่ฮะอีกฝั่งหนึ่งของถ้ำพญานาคนะครับ ก็จะเป็นลัดเลาะ ริมข้างเขาไปอย่างนี้นะครับ แล้วก็เผาเขาลูกใหญ่ๆนะครับ ถ้าไปเรื่อยๆตามถนนเนี่ยฮะไม่ใช่ถนนนะ ตามทางเดินเนี่ยนะเนี่ยฮะ ถ้าไปเรื่อยๆตามทางเดินเนี่ยนะครับ มันก็ ไปรอบ นะฮะซึ่งเราก็ไม่รู้ไปทะลุไปที่ไหนนะครับจะรู้อยู่ว่า ข้างหน้าก็จะมี น่าจะเป็น พระธาตุเป็นอะไรให้คนได้ไปไหว้หรือเป็นพระพุทธรูปนะครับ อย่างน้อยก็เป็นเหมือนกับการได้มาเดิน ชมธรรมชาตินะครับแต่คนก็จะมาประมาณว่าถ่ายรูปส่วนมากก็จะไม่ไปลงลึก ไปถึงข้างในถ้ำที่อยู่ข้างบนหรือว่า ถ้ำที่อยู่ข้างล่างนะครับแต่ก็มาประมาณนี้ก็ถือว่าได้ชมบรรยากาศ สดใสบรรยากาศที่แบบ สร้างความสงบใจนะครับ งั้นมาเที่ยวที่นี่ ก็จะได้มาเจอ สิ่งที่อยู่ ตรงนี้นะครับมีเพลงบรรเลงเพราะๆมีธรรมชาติที่เป็นน้ำเป็นภูเขาเป็นถ้ำ เป็นท้องฟ้าสวยๆนะครับให้ท่านได้ชมนะครับ ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับธำรงค์มาแล้วมีอะไรดีๆที่อยู่ในคลิปก็จะให้ท่านได้ติดตามต่อไปขอบคุณครับ